สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือกิจกรรมงานกุศลอันยิ่งใหญ่ที่จะทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เอาไว้ในบวรพระพุทธศาสนา กิจกรรม ของสำนักสงฆ์ หนองกลาง บ้านหนองออก บ้านกรูด ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา จัดงานเปิกเนตรพระประธานในวันที่สิบห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้ ขอเชิญแรงศรัทธาบารมีจากบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้รับชม คลิปวิดีโอในครั้งนี้ได้มีโอกาสมาร่วมเสริมเติมต่อก่อบารมีอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด